สวัสดีครับผมช่องไอปาน199C นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับเป็น กรอง D Max 1.9 เนาะ เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะครับเป็นของแท้นะครับ กรองแอร์นะกรองแอร์ อันนี้ผมสั่งมา2ลูกเลยนะครับ เพราะว่า ลูกเพียงละ25 บาทเท่านั้น ถูกมากๆไปดูกันนะ ครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่เนาะ part ปึ๊บน่าจะเป็นของจีน โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะครับนี่เนาะ ลองแกะให้ดูข้างในนะครับ อันนี้คือใส่ D Max 1.9 นะครับนี่ part ลองแกะชิ้นหนึ่ง ก็จริงๆถ้าลูก25 บาทเนาะเปลี่ยนทุก 3,000 กิโลนะครับ ถ้าคิดเป็นของเทียบก็อย่าไปคิดเยอะกับราคานี้เปลี่ยนไปเลย 3,000 โลเปลี่ยนทุก 3,000 โลนี่นะครับ ตัวเนื้อผ้าเนาะ โอเค2ลูกนี่เนาะ2ลูกเหมือนกันเลย2ลูกเพียง50 บาทเท่านั้นก็ใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ